นี่เลยนะครับเซิร์ฟของเรานั้นก็มีความจุได้1/40 คนนั่นเอง ก็สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็มีวิธีการเพิ่มคนจำนวนในเซิร์ฟนะครับผมนะ ก็ตามปกคลิปไม่ใช่ดิตามปกคลิปบ้าอะไร ตามหน้าเริ่มคลิปกันเลย ก็ สามารถทำได้ผมไม่แน่ใจว่าทุกเวอร์ชันไหมแต่ว่ามันเป็นการแบบเพิ่มห้องใช่ไหมครับจากห้องความจุ 5 คนนะครับ ก็เพิ่มเป็น 40 ได้นะครับ สูงสุดนั้น 40 นะครับ ซึ่งก็เยอะมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีคนบ้าอะไรไม่มีเงินงบเปิดเรียมนะครับผมนะก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากซึ่งผมก็ลองใช้แล้วก็ใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จำเป็นต้องสร้างโลกกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะยังไงดีเปิดก็เปิดเปิดให้มันเข้า 40 คนนะครับ พอเรามาหน้าสร้างโลกแล้วใช่ไหมครับ ก็ผมวิธีนี้ครับ เราต้องปรับเป็นครีเอทีฟนะครับ หรือว่าปรับให้มันใช้คำสั่งได้นะครับ เพื่อที่เราจะทำให้ คำสั่งตัวนี้มันทำงานนะครับ โอเค ถ้าปรับเสร็จแล้วก็ กดเริ่มเกมแล้วเข้าไปดูในเกมได้เลย ก็มายังในตัวเกมนะครับผมนะ เดี๋ยว ผมจะทำการเช็คให้ดูนะครับ ว่ามันมีตอนแรกเนี่ยก่อนที่มันจะเป็น 40 คนเนี่ยมันตอนนี้มันยังเป็น 1/5 อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่คำสั่งสักครู่นะครับ ดูที่มุมซ้ายบนนะครับผมนะ มันจะขึ้นว่า 1/5 อยู่เลยนะครับ เพราะตอนนี้เรายังไม่ปรับให้เป็น 40 คนใช่ไหมครับ โอเค พอ เราจะทำให้มันเป็น 40 คนนะครับ ก็ให้กดตรงใส่คำสั่งเลย แล้วก็ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ set max player นะครับผมนะ เฮ้ยผมเขียนผิดนะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนใหม่สักครู่นะครับ ใครที่มองไม่ชัดหรือว่าไง เดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นตัวอักษรมาให้ดูเลยนะครับ ใส่ตามผมได้เลย พอใส่ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้ใส่จำนวนที่คุณผู้ชมนั้นจะใส่นะครับ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่มันตันอยู่ที่ 40 คนนะครับ ผมก็จะใส่ 40 ไปเลย พอใส่เสร็จแล้วครับก็กดไปเลย นี่ครับมันก็จะ ขึ้น 40 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับ จากตอนแรกที่มีอยู่ 5 นะครับ ตอนนี้ก็ จะมี 40 นะครับ เดี๋ยวขอใส่คำสั่งสักครู่นะครับ นี่นะครับ ก็จากตอนแรกมี 5 นะครับ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 40 คนแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวใครที่แบบไม่แน่ใจเลยยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็พาไปดูอีกเครื่องเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ผมให้น้องผมอัดให้นะครับ ในครั้งนี้ก็ไปดูกัน ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ของมือถือของน้องผมนะครับ ที่ให้ช่วยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณมากๆเลย นี่นะครับ มันก็ขึ้น 40 คนเลยนะครับ1/40นะครับ ก็เป็นวิธีการเพิ่มแบบที่ไม่ต้องใช้เรียมก็ประหยัดงบสำหรับคนไม่มีเงินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้น้องผมนะครับ ได้ทำการกดเข้าเริ่มเกมเลย เพื่อไปดูในเกมว่ามันสามารถเข้าได้จริงนะครับผมนะก็สามารถเข้าได้ 40 คนจริงๆนะครับผมนะ ซึ่งผมก็เคยไปลองกับน้องๆ FC มาแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ